การลืมตาตื่นขึ้นมาในเช้าวันนี้ คือการตื่นรู้ครั้งแรกของวัน เราได้รับโอกาสใหม่อีกครั้ง โอกาสที่จะใช้ชีวิต โอกาสที่จะทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น และโอกาสที่จะมีความสุขก่อนที่จิตใจของเราจะถูกความวุ่นวายของโลกภายนอกดึงดูดไป ช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาทีหลังจากตื่นนอนนี้ คือช่วงเวลาที่ทรงคุณค่าที่สุดในการตั้งเข็มทิศให้กับจิตใจ เพื่อกำหนดทิศทางว่าตลอดทั้งวันนี้ เราปรารถนาจะให้ชีวิตของเราเดินไปในทิศทางใด ทิศทางของความสงบเย็น หรือทิศทางของความร้อนรนวุ่นวาย และการตั้งเข็มทิศที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุด ก็คือการกลับมารู้สึกตัว อยู่กับเพื่อนคนแรกที่รอเราอยู่เสมอ นับตั้งแต่ลืมตาตื่น นั่นคือลมหายใจของเราเอง ลมหายใจของเรา คือเข็มทิศที่เที่ยงตรงที่สุด เพราะในขณะที่ความคิดของเราอาจจะเริ่มกระโดดไปกังวลถึงงานที่จะต้องทำในวันนี้ หรืออาจจะย้อนกลับไปคิดถึงเรื่องที่ค้างคาใจจากเมื่อวาน แต่ลมหายใจไม่เคยเดินทางไปไหน ลมหายใจอยู่กับเรา ตรงนี้และเดี๋ยวนี้เสมอ ในยามเช้าที่จิตใจยังสงบนี้ ก่อนที่เราจะลุกจากที่นอน ลองใช้เวลาสักครู่หนึ่ง เพียงแค่รับรู้ถึงเขา รับรู้ถึงลมหายใจที่ค่อยๆไหลเข้า และลมหายใจที่ค่อยๆไหลออก สัมผัสถึงความรู้สึกที่เรียบง่ายนั้น ไม่ต้องพยายามบังคับ ไม่ต้องควบคุมให้สั้นหรือยาว เพียงแค่รู้ตัวว่ากำลังหายใจ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว นี่คือการฝึกสติครั้งแรกของวัน และคือการตั้งเข็มทิศครั้งแรก เป็นการบอกกับตัวเองว่า ในวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยความสงบ เราจะเริ่มต้นด้วยการรู้ตัว การรับรู้ลมหายใจนี้เป็นเหมือนสมอเรือที่มั่นคง ที่ช่วยดึงใจของเราไว้กับปัจจุบัน ไม่ให้ล่องลอยไปตามกระแสของความวุ่นวายที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อเราได้วางสมอแห่งสติ และกลับมาอยู่กับความจริงในปัจจุบันขณะแล้ว ลำดับต่อไปก็คือการสำนึกรู้คุณต่อสิ่งล้ำค่าที่เรามี นั่นคือร่างกายของเราเอง ร่างกายนี้คือยานพาหนะอันน่าอัศจรรย์ที่จะพาเราเดินทางไปตลอดทั้งวันนี้ ก่อนที่เราจะใช้งานเขาอย่างหนักหน่วง เราควรจะเริ่มต้นด้วยการขอบคุณ ลองค่อยๆไล่ความรู้สึกไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย ขอบคุณดวงตาคู่นี้ที่กำลังจะลืมขึ้นมามองเห็นความสวยงามของโลก มองเห็นหน้าคนที่เรารัก และมองเห็นโอกาสต่างๆในวันนี้ ขอบคุณหูทั้งสองข้างที่ทำให้เรายังได้ยินเสียงที่ไพเราะ เสียงแห่งคำเตือนสติ และเสียงของผู้คนที่สื่อสารกับเรา ขอบคุณมือทั้งสองข้างที่จะใช้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ใช้ช่วยเหลือผู้อื่น และใช้โอบกอดคนที่เรารัก ขอบคุณเท้าทั้งสอง ที่จะพาเราก้าวเดินไปข้างหน้า ไปยังจุดหมายที่เราตั้งใจ และขอบคุณหัวใจที่ยังคงเต้นยังแข็งขัน สูบฉีดโลหิตหล่อเลี้ยงชีวิตเรา โดยที่เราไม่ต้องร้องขอเลยแม้แต่วินาทีเดียว การเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกขอบคุณร่างกาย จะทำให้เราตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่เรามี แทนที่จะเริ่มต้นด้วยความรู้สึกขาดแคลน เมื่อเราเห็นคุณค่าของร่างกาย เราก็จะอยากใช้ร่างกายนี้ไปในทางที่ดี และเมื่อร่างกายและจิตใจของเราพร้อมแล้ว เข็มทิศที่สำคัญที่สุด ก็คือการกำหนดทิศทางของความคิดแรกในวันนี้
ความคิดหรือมโนกรรม คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง คำพูดและการกระทำของเราตลอดทั้งวัน ล้วนมีรากเหง้ามาจากความคิด หากเราเริ่มต้นวันด้วยความคิดที่ขุ่นมัว กังวล หรือหงุดหงิด วันทั้งวันของเราก็มักจะถูกครอบงำไปด้วยพลังงานลบเหล่านั้น แต่ในทางกลับกัน หากเราใช้ช่วงเวลาที่จิตใจยังสงบในยามเช้านี้ เพื่อตั้งจิต หรือตั้งใจไปในทิศทางที่ดี มันก็จะเป็นเหมือนการตั้งโปรแกรมที่ดีให้กับจิตใจของเรา ก่อนที่จะลุกจากที่นอน ลองใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ตั้งเจตนาที่ชัดเจนให้กับตัวเอง อาจจะเป็นเรื่องที่เรียบง่าย เช่น ในวันนี้ ฉันจะพยายามมีสติอยู่กับลมหายใจ หรือในวันนี้ ฉันจะพยายามเป็นคนใจเย็น แม้จะเจอกับเรื่องที่ไม่ถูกใจ หรือในวันนี้ ฉันจะพยายามพูดจาด้วยความเมตตา จะไม่ใช้วาจาทำร้ายจิตใจใคร การตั้งจิตเช่นนี้ คือการสร้างกรรมดีทางใจที่ทรงพลังที่สุด เป็นการปรับเข็มทิศของเราให้ชี้ไปสู่เป้าหมาย คือความสงบสุข และเมื่อเราได้ตั้งทิศทางที่จะปฏิบัติต่อโลกภายนอกแล้ว ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือการตั้งจิตที่จะปฏิบัติต่อตัวของเราเอง ด้วยความรักและความเข้าใจ
ก่อนที่เราจะก้าวออกไปเผชิญโลก เราควรเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการมอบความรักและความใจดีให้กับตัวเราเองก่อน เพราะตลอดทั้งวันนี้ เราอาจจะต้องเจอกับความผิดพลาด ความไม่สมบูรณ์แบบ หรืออาจจะเผลอทำในสิ่งที่ไม่ถูกใจ การแผ่เมตตาให้ตนเองในยามเช้า จึงเปรียบเสมือนการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ เป็นการบอกกับตัวเองว่า ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น เราจะพยายามใจดีกับตัวเอง เราจะยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตนเอง และเราจะให้อภัยตัวเอง หากทำสิ่งใดผิดพลาดไป ลองใช้เวลาสักครู่ สัมผัสถึงความปรารถนาดีนี้ บอกกับตัวเองเบาๆในใจว่า ขอให้ตัวเรามีความสุข ปลอดภัยจากอันตราย และมีจิตใจที่สงบเย็น เมื่อเราได้เติมพลังบวก และความรักให้กับจิตใจของตนเองจนเต็มเปี่ยมแล้ว เราก็จะมีความมั่นคงทางใจ ที่พร้อมจะเผื่อแผ่ความเมตตานี้ ไปสู่ผู้คนรอบข้างได้ง่ายขึ้น เมื่อเข็มทิศทางใจของเรา ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ได้ถูกตั้งไว้อย่างถูกต้องแล้ว บัดนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะนำธรรมะอันเรียบง่ายนี้ ติดตัวไปกับเรา ในทุกๆกิจวัตรประจำวัน การปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้องรอเวลาพิเศษ หรือสถานที่ที่สงบ แต่สามารถเริ่มต้นได้ทันทีที่เราลุกขึ้นจากที่นอน เมื่อเราตั้งจิตไว้ดีแล้ว ให้เรานำสติหรือความรู้ตัวมาอยู่กับทุกการกระทำ ในขณะที่เรากำลังลุกขึ้น ก็ให้รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของร่างกาย ในขณะที่เรากำลังเดินไปเข้าห้องน้ำ ก็ให้รับรู้ถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้น ขณะที่แปรงฟัน แทนที่จะปล่อยให้ใจลอยไปคิดเรื่องอื่น ลองรับรู้ถึงสัมผัสของขนแปรง รับรู้ถึงรสชาติ ขณะที่ล้างหน้า ให้รับรู้ถึงความเย็นของน้ำที่กระทบผิว รับรู้ถึงความสดชื่นที่เกิดขึ้น หรือในขณะที่ดื่มน้ำแก้วแรกของวัน ก็ให้รับรู้ถึงสายน้ำที่ค่อยๆไหลผ่านลำคอ การกระทำเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ เมื่อถูกประกอบเข้ากับสติ มันก็จะกลายเป็นการภาวนา หรือการฝึกจิตที่มีคุณค่าทันที นี่คือการฝึกฝนเพื่อให้เข็มทิศของเราไม่คลาดเคลื่อนไปจากปัจจุบัน เมื่อเราเริ่มต้นวันด้วยการรู้ตัวในกิจวัตรที่เรียบง่าย เราก็กำลังสร้างฐานที่มั่นคงให้กับจิตใจ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่า ที่กำลังจะเดินทางเข้ามา เมื่อเราก้าวเท้าออกจากบ้าน และต้องเผชิญกับโลกแห่งความเป็นจริง โลกภายนอกที่เรากำลังจะก้าวออกไปนั้น ไม่ได้สงบสุข หรือเป็นไปตามความคาดหวังของเราเสมอไป มันประกอบไปด้วยกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่เรียกว่า โลกธรรมแปด หรือสิ่งที่เกิดขึ้นคู่กับโลก ซึ่งมีอยู่แปดประการ แบ่งเป็นสี่คู่ คู่แรกคือ เมื่อมีลาภก็ย่อมมีการเสื่อมลาภ คู่ที่สองคือ เมื่อมียศ ก็ย่อมมีการเสื่อมยศ คู่ที่สามคือ เมื่อมีคำสรรเสริญ ก็ย่อมมีคำนินทา และคู่สุดท้ายคือ เมื่อมีความสุข ก็ย่อมมีความทุกข์ สิ่งเหล่านี้คือความจริงของชีวิตที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าเราจะดีพร้อมเพียงใด การตั้งเข็มทิศในยามเช้าจึงหมายรวมถึงการเตรียมใจให้พร้อม ที่จะยอมรับความจริงเหล่านี้ เป็นการบอกกับตัวเองว่า ในวันนี้เราอาจจะได้พบกับสิ่งที่น่ายินดี และในขณะเดียวกัน เราก็อาจจะต้องเจอกับสิ่งที่ไม่น่าพอใจ เมื่อเราเตรียมใจไว้เช่นนี้ เมื่อเรื่องดีๆเกิดขึ้น เราก็จะรับรู้ด้วยความยินดี แต่ไม่หลงระเริง และเมื่อเรื่องร้ายๆผ่านเข้ามา เราก็จะรับรู้ด้วยความเข้าใจ และไม่ทุกข์ใจจนเกินไป เพราะเรารู้ว่ามันเป็นเพียงธรรมดาของโลก และเมื่อเราเตรียมใจที่จะพบเจอกับอุปสรรคแล้ว เราก็ควรจะเตรียมเครื่องมือที่สำคัญที่สุด ที่จะใช้ในการรับมือกับความขัดข้องใจเหล่านั้น ซึ่งก็คือความอดทน เครื่องมืออันประเสริฐที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญไว้ว่าเป็นคุณธรรมที่เผากิเลสอย่างยิ่ง ก็คือ ขันติ หรือความอดทน อดทนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการยอมจำนนอย่างอ่อนแอ แต่หมายถึงความเข้มแข็งของจิตใจที่สามารถทนหรือทรงตัวอยู่ได้ โดยไม่หวั่นไหวไปตามแรงกระทบ ตลอดทั้งวันนี้ เราอาจจะต้องอดทนต่อคำพูดที่ไม่เข้าหู อดทนต่อการกระทำของผู้คนที่ไม่ได้ดั่งใจ อดทนต่องานที่ติดขัด หรืออดทนต่อความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจที่เกิดขึ้น ความอดทนนี้เองคือเกราะที่จะป้องกันไม่ให้ลูกศรแห่งความขุ่นมัว พุ่งเข้ามาปักที่กลางใจของเรา เมื่อมีคนนินทา หากเราขาดความอดทน เราก็จะตอบโต้ด้วยความโกรธ สร้างกรรมใหม่ที่ไม่ดี แต่หากเรามีขันติ เราก็จะเพียงรับรู้และปล่อยให้คำพูดนั้นผ่านไป โดยไม่เก็บมาทำร้ายใจ เมื่อเจอกับอุปสรรค หากเราขาดความอดทน เราก็จะท้อแท้ สิ้นหวัง แต่หากเรามีขันติ เราก็จะมองว่ามันเป็นเพียงบททดสอบ และค่อยๆหาทางแก้ไขไปทีละขั้น การตั้งเข็มทิศในยามเช้าจึงรวมถึงการตั้งจิตไว้ว่า ในวันนี้เราจะใช้ความอดทนเป็นเครื่องมือ เพื่อรักษาจิตใจของเราให้เป็นปกติ เมื่อเรามีทั้งสติ มีทั้งความเมตตา และมีความอดทนเป็นอาวุธแล้ว เข็มทิศของเราก็เกือบจะสมบูรณ์ ขาดเพียงสิ่งสุดท้าย นั่นคือการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนของจิตใจว่า ในวันนี้เราจะใช้เครื่องมือทั้งหมดนี้ เพื่อไปให้ถึงจุดหมายใด เป้าหมายที่เรากำลังพูดถึงนี้ ไม่ใช่เป้าหมายทางโลก เช่นการต้องทำงานให้เสร็จกี่อย่าง หรือการต้องหาเงินให้ได้เท่าไหร่ แต่เป็นเป้าหมายที่สำคัญยิ่งกว่านั้น นั่นคือ เป้าหมายทางใจ เมื่อเราได้ตั้งเข็มทิศชีวิตในยามเช้า จุดหมายปลายทางที่เราต้องการไปให้ถึงในวันนี้ ก็คือ การรักษาใจให้เป็นปกติคำว่าเป็นปกติ ในที่นี้ หมายถึง จิตใจที่สงบ มั่นคง และไม่หวั่นไหวไปตามแรงกระทบ ไม่ว่าจะเป็นแรงกระทบฝ่ายดี หรือฝ่ายร้าย หากในวันนี้ เราได้พบเจอกับคำสรรเสริญ หรือได้ลาภยศ เราก็จะรับรู้ด้วยความยินดี แต่จะไม่หลงระเริงจนลืมตัว และหากในวันนี้เราต้องพบเจอกับคำนินทา หรือความสูญเสีย เราก็จะรับรู้ด้วยสติ และพยายามประคองใจไม่ให้จมลงไปในความทุกข์นานจนเกินไป นี่คือเป้าหมายที่ท้าทาย แต่ก็คุ้มค่าที่สุด เพราะมันคือการฝึกฝนเพื่อความสงบสุขที่แท้จริง เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน มีเครื่องมือที่พร้อม และมีเข็มทิศที่ตั้งตรงแล้ว เราก็พร้อมที่จะก้าวออกจากประตูบ้าน เพื่อเริ่มต้นการเดินทางของวันนี้ ด้วยจิตใจที่เบิกบาน และมั่นคง บัดนี้ การตั้งเข็มทิศชีวิตในยามเช้าของเราได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว เราได้เริ่มต้นวันด้วยการรับรู้ถึงลมหายใจ เราได้ขอบคุณร่างกาย เราได้ตั้งเจตนาที่ดีงาม เราได้มอบความเมตตาให้แก่ตนเอง และเราได้เตรียมเครื่องมือคือสติและความอดทน เพื่อเผชิญหน้ากับความจริงของโลก จิตใจของเราในยามนี้ จึงเปรียบเหมือนนักเดินทางที่พร้อมแล้ว มีทั้งแผนที่ เข็มทิศ และเสบียง ไม่ว่าการเดินทางในวันนี้ จะต้องพบเจอกับแสงแดดที่อบอุ่น หรือพายุฝนที่โหมกระหน่ำ เราก็พร้อมที่จะก้าวเดินไปอย่างมั่นคง ด้วยจิตใจที่เป็นปกติและเบิกบาน ขอให้ก้าวแรกของคุณในวันนี้ เป็นก้าวที่เปี่ยมไปด้วยสติ ขอให้ทุกการกระทำเปี่ยมไปด้วยความเมตตา และขอให้ตลอดทั้งวันนี้ เป็นวันที่ดี ที่จิตใจของคุณจะสงบเย็นและเป็นสุข สำหรับธรรมะรับอรุณในการตั้งเข็มทิศชีวิตวันนี้ก็ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้ว นิพพานสตูดิโอขอให้ท่านมีวันที่ดีและมีพลัง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง สวัสดีครับ